สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการ unbox ของ Artistry Go Vibrant อีกรอบหนึ่งนะคะ รอบนี้ที่นุ่นจะรีวิวเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องรองพื้น มาสคาร่า ดินสอเขียนคิ้ว แล้วก็ eyeliner นะคะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่นุ่นรีวิวเรื่องตัวลิปสติก 18 สีไปนะคะ ก็จะมีเป็นตัวลิปสี matte 8 สี แล้วก็เป็นเนื้อครีม 10 สีนะคะ ซึ่งก็สามารถ mix and match ใช้ได้เลยนะคะ แต่ละสีเนี่ยก็จะเหมาะกับสาวๆที่มีสีผิวที่มีโทนชมพูกับโทนเหลืองนะคะ ก็เลือกใช้กันดูว่าเราเป็นคนโทนไหนนะคะ ถ้าเกิดแบบว่าเรามีเส้นเลือดตรงข้อมือเป็นสีเขียวเนี่ย ก็อนุมานได้ว่าเราแบบเป็นคนที่แบบมีผิวโทนเหลืองนะคะ แต่ถ้าเกิดมีเส้นเลือดเป็นสีน้ำเงินหรือสีม่วงนะคะ ก็อนุมานได้ว่าเราน่าจะเป็นสาวที่แบบมีโทนชมพูนะคะ ยังไงเดี๋ยวมาดูรองพื้นกันเบอร์แรกก่อนเลยนะคะ สีแรกนะคะ สี 102 นะคะ สี Cashmere นะคะ ก็จะออกโทนชมพูเป็นสีที่สว่างที่สุดนะคะ ดูขวดกันขวดเป็นขวดแก้วนะคะ เป็น serumfoundation SPF 35 PA บวกบวก มี PA 2บวกเนาะ ก็ฝาเปิดอย่างนี้ได้เลยนะคะ เปิดง่ายนะคะ ขวดเล็กพกพาไปต่างจังหวัดหรือไปไหนก็ได้นะคะ เป็นหัวปั๊ม เนี่ยค่ะ นุ่นว่าแบบว่าเนื้อครีมค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะ เนื้อครีมรองพื้นเนี่ย ไม่มีกลิ่นแบบว่ารู้สึกว่ามันเป็นน้ำมันนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ ถ้าเกิดเกลี่ยไปสักพักหนึ่งเราจะไม่สังเกตเลยนะว่าเฮ้ยมันมีขอบที่แบบแยกระหว่างผิวที่มีรองพื้นกับผิวที่ไม่มีรองพื้นนะคะ แต่พอทาผิวนุ่นเนี่ยก็คือ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นสีที่สว่างมากๆ ก็เลยจะตัดกับสีผิวนุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ แต่นุ่นเป็นคนโทนชมพูนะ อันนี้ก็ไฮไลท์ได้ รองพื้นสีที่2นะคะ เป็นหมายเลข 103 นะคะ จะชื่อ Ivory นะคะ อันนี้จะเป็นรองพื้นโทนเหลืองนะคะ ถ้าเกิดดูเนี่ย เทียบกับสีก่อนหน้านี้ก็คือแบบตัวอันที่2เนี่ยแบบว่ามีโทนเหลืองเลยนะคะ ดูที่สีกล่องก็ได้นะคะ นี่ก็จะมีแยกเลย เราก็จะเห็นได้ชัดว่าอันไหนเป็นโทนเหลือง อันไหนเป็นโทนชมพู พอนุ่นลองแบบทาที่มือนุ่นนะคะ มีความสว่างค่ะ แต่อันนี้ถือว่าเป็นสีที่สว่างที่สุดนะคะ แต่จะเป็นสำหรับสาวๆที่มีผิวโทนเหลืองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อละเอียดมากนะคะ ก็จะไม่เห็นความแบบขอบว่าผิวไหนที่แบบทารองพื้น ผิวไหนที่ไม่ได้ทารองพื้นนะคะ เบลนไปด้วยกันได้นะคะ สีที่3นะคะ ชื่อสี Fawn นะคะ เป็นเบอร์ 104 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทนออกชมพูเหมือนกันนะคะ แต่สีจะเข้มกว่าสี Cashmere นะคะ แต่ต้องจะบอกเลยว่าสีผิว ไอ้ไม่ใช่สีผิวสิ สีรองพื้นอันเนี้ยคือสีผิวนุ่นเลยนะคะ เนียนไปกับแขนนุ่นเลยนะคะ เพราะว่านุ่นเป็นคนที่แบบโทนชมพู แต่เราไม่ได้แบบมีผิวที่สว่างมากนะคะ แต่พอทาอันเนี้ยก็คือจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดเราทาแล้วแบบ drop ระหว่างวันเนี่ย อันนี้ควรจะต้องให้แบบสว่างหน่อย1 step นะคะ รองพื้นเบอร์ต่อไปเป็นหมายเลข 201 นะคะ ชื่อสีเบจนะคะ อันนี้จะเป็นสีที่จะเข้มลงมา1 step นะคะ เป็นสีที่ออกโทนเหลืองนะคะ นุ่นจะบอกว่าเนื้อรองพื้นเนี่ยคือค่อนข้างเกลี่ยได้ง่ายเลยนะคะ นี่พอดูบนใบที่แบบมือนุ่นเนี่ยไม่ใช่ใบหน้า ที่มือนุ่นเนี่ยสังเกตเลยว่าคือแบบเขาออกเหลืองจริงๆนะคะ เพราะผิวนุ่นจะออกไปทางโทนชมพูนะคะ อันนี้ก็สามารถแบบทำแบบ shading ได้อะไรอย่างนี้ได้ สีต่อมาค่ะ 202 นะคะ เป็นสี Bamboo นะคะ อันนี้จะออกโทนชมพูนะคะ เดี๋ยวมาดูที่มือนุ่นกัน ก็จะปั๊มยากนิดนึงเพราะว่าขวดยังใหม่อยู่นะคะ จริงๆอะแค่นี้ก็พอเนอะ เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องใช้รองพื้นแบบ เยอะแล้วนะคะ เราใช้นิดเดียวแล้วค่อยๆเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าได้นะคะ อันนี้ก็ได้กับผิวนุ่นอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่านุ่นเป็นคนโทนชมพู นี่ โอเคอยู่ สีต่อมาค่ะ เป็นสีที่เข้มแล้วนะคะ ชื่อ Biscotti เป็นเบอร์ 301 นะคะ อันนี้ก็จะออกทางโทนเหลืองหน่อยนะคะ เป็นสีเข้ม ถ้าเกิดสาวๆที่แบบผิวสีเข้มๆสวยๆก็ทาอันนี้ได้นะคะ ที่มีโทนเหลืองนะคะ หรือไม่ก็ใช้แบบเป็นตัว shading ได้ เดี๋ยวดูที่มือนุ่นนะคะ ว่าทาออกมาเนี่ยมีความโทนเหลืองไหม ก็ดูเหลืองเหมือนกันนะเนี่ย เหลืองเลย ก็จะเป็นสีโทนชมพูสีสุดท้ายนะคะ ที่เป็นสีเข้มด้วยนะคะ 302 สีแอลมอนด์นะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะได้ shading หน่อย ก็ควรจะให้แบบโทนสีที่เข้มกว่าไปในทางโทนเดียวกันนะคะ ถูไปนิดนึง ถูไปนิดนึงนะคะ แต่จริงๆคือพอแบบล้างตัวครีมเมคอัพรีมูเวอร์เนี่ยออกนะคะ ที่มือนุ่น มาถึงรองพื้นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ 303 Chestnut นะคะ เป็นโทนเหลืองนะคะ น่าจะใช่ โอเค ครบแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็มาดูกันว่าเดี๋ยวพอแบบทาบนผิวที่มือนุ่นเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เป็นแบบนี้ ก็จะออกโทนเหลืองหน่อยๆ เดี๋ยวลองเกลี่ยๆดูนะคะ อันนี้ก็ออกแบบโทนเหลืองไปทางส้มเลยนะคะ สีเข้มเนี่ยจริงๆก็คือสามารถใช้แบบ shading ได้ ถ้าเกิดใครที่ต้องการให้หน้าดูมีมิติแบบว่า ดูแบบเนียนๆขึ้นนะคะ ก็ใช้รองพื้น shading นะคะ ไป แล้วก็ค่อยเหมือนแบบตบด้วยเป็นแบบพวกอายแชโดว์หรือว่าตัวแบบ blush on สีเข้มในโทนเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้แบบว่าการแต่งหน้าของเราดูเนียนขึ้น ต่อไปก็เป็นลิปบาล์มนะคะ ฝาล็อกแบบดูดเป็นแม่เหล็กเลยนะคะ แท่งสีดำนะคะ มีสกรีน Artistry นะคะ แต่ตัวแท่งของลิปบาล์มเนี่ยจะเล็กกว่าตัวลิปสติกนะคะ พกพาง่ายนะคะ น่าใช้ ผู้ชายก็ใช้ได้ ผู้หญิงก็ใช้ดีนะคะ เรามาดูดินสอเขียนคิ้วกันนะคะ คิ้วเป็นมงกุฎของหน้า เพราะฉะนั้นก็ขาดดินสอเขียนคิ้วไม่ได้นะคะ ดินสอเขียนคิ้วอันใหม่ของ Artistry เนี่ยค่ะ หัวเป็นแบบหัวตัดแบบนี้นะคะ เราทำแบบว่าเขียนแบบไปตรงๆเลยก็ได้ แบบว่าเขียนแบบว่าจิกๆ แบบว่าเป็นเส้นๆก็ได้นะคะ ให้ดูธรรมชาตินะคะ แล้วก็ตรงหางคิ้วก็แบบสามารถทำแบบเขียนแบบหางเรียวๆได้เลยนะคะ สีนี้ชื่อสี taupe นะคะ แล้วก็เอ๊ะนุ่นเห็นว่ามันมี2หัว ตอนแรกก็นึกว่าแบบว่าหมุนไม่ได้หรือเปล่า หรือว่าแบบเป็นแค่หมุน อ๋อ จริงๆแล้วมันจะเป็นตัวเขาเขียนว่ามีแบบเป็น tint gel นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถือแบบเป็นมาสคาร่าคิ้วนะคะ สีเดียวกับตัวดินสอเลยนะคะ ทำให้การเขียนคิ้วของเรานะคะ คือแบบไม่ใช่ดินสอสีหนึ่งแล้วก็ตัวสีคิ้วในสีหนึ่งนะคะ blend ไปด้วยกันก็ทำให้ดูแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้น ก่อนหน้านี้นุ่นใช้ของยี่ห้ออื่นนะ เพราะว่าเราก็แบบว่าเมื่อไหร่ Artistry จะทำแบบนี้มาสักทีหนึ่งนะคะ ซึ่งท้ายที่สุดเขาก็ทำมาแล้วนะคะ ก็เราก็จะได้แบบใช้เต็มที่เลยนะคะ เพราะนุ่นเป็นคนที่ชอบแบบปัดมาสคาร่าที่คิ้วนุ่นมากๆเลย ซึ่งดินสอเขียนคิ้วก็จะมี2สีนะคะ ก็จะเป็นสี taupe ที่แบบออกโทนเทาๆ น้ำตาลอ่อนหน่อยกับสีน้ำตาลเข้มนะคะ ก็จะได้แบบอารมณ์ในการแต่งหน้าที่แตกต่างกัน แล้วก็สนุกมากขึ้นนะคะ นุ่นก็แบบเปิดให้ดูว่าของสีน้ำตาลเป็นยังไง นี่สีเดียวกับสีคิ้วเลยนะคะ มีคิ้วแล้วก็ต้องเขียนขอบตานะคะ เราก็มีตัว eyeliner อันใหม่นะคะ แต่ eyeliner อันใหม่รอบนี้นะคะ Artistry ทำมาเนี่ยเป็นตัวดินสอเลยนะคะ เป็นหัวแบบนุ่มๆนะคะ มีสีน้ำตาลกับสีดำนะคะ นี่ค่ะ ก็แบบหมุนอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนไส้นะคะ ง่ายๆ นุ่มๆ เขียนดี สีดำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่บาดขอบตาแน่นอนนะคะ แล้วก็เกลี่ยได้ง่ายขึ้น มาถึงชิ้นสุดท้ายของ Go Vibrant แล้วนะคะ เราก็ขาดอันนี้ไม่ได้เช่นกันนะคะ นั่นคือมาสคาร่าค่ะ ซึ่งมาสคาร่านี้เขาบอกว่าเป็นเซรั่มเลนส์ด้วยนะคะ ก็คือแบบเพิ่มความยาวด้วย หัวจะเป็นแบบว่าโค้งๆแบบนี้ค่ะ ทำให้เราแบบปัดขนตาได้ดีขึ้น แล้วก็ได้แบบเรียงทุกเส้นเลยนะคะ มาจากญี่ปุ่นค่ะอันนี้ นุ่นทำสรุปชาร์ตสีไว้ให้ของรองพื้นนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ก็คือสลับไปเลย โทนชมพู โทนเหลือง โทนชมพู โทนเหลืองไปเรื่อยๆนะคะ เท่ากับว่าเราจะมีรองพื้นสีโทนชมพู4สีนะคะ แล้วก็โทนเหลืองทั้งหมด4สีเช่นกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชาร์ตสีตั้งแต่มาสคาร่านะคะ Pencil Eyeliner สีดำ สีน้ำตาล ดินสอเขียนคิ้วสี taupe สี dark brown นะคะ เรียงตามนี้เลยนะคะ ดินสอเขียนคิ้วนุ่นก็เขียนให้ดูเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวดินสอหัวเป็นยังไงสีเป็นยังไงนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เป็นเหมือนแบบมาสคาร่าคิ้วนะคะ จะมีสีเป็นยังไง นุ่นก็รีวิวครบทุกชิ้นแล้วนะคะของ Collection Go Vibrant นะคะ และจริงๆตอนนี้มันมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดซื้อรองพื้น 1 ชิ้น ลิปสติก 1 สีนะคะ แล้วก็ลิปบาล์ม 1 แท่งเนี่ย ก็จะได้แถมแปรงแบบนี้ไปเลยนะคะ 2 ชิ้นนะคะ เป็นแปรงที่แบบทารองพื้นกับแปรงที่ไว้ทาลิปสติกนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะ จริงๆนี่มีกระเป๋าด้วยนะ เฮ้ย กระเป๋าก็ไว้แบบใส่อุปกรณ์แบบไปต่างจังหวัดได้ หรือว่าแบบใส่กระเป๋าของเราแบบเวลาเดินทางแบบไปทำงานไปข้างนอกได้นะคะ มาดูหัวแปรงกัน หัวแปรงสำหรับรองพื้นนะคะ จริงๆขนนุ่มมากเลยนะ เป็นหัวตัดแบบนี้นะคะ ทำให้แบบเวลาเกลี่ยรองพื้นก็จะง่ายมาก แล้วก็แบบไม่หนาด้วยนะคะ วางก่อน ส่วนตัวหัวไว้ทาลิปสติก นุ่มๆฟูๆ จะไม่ใช่แบบหัวตัดแบบแบนๆเหมือนที่ก่อนหน้านี้แล้วนะ เพราะเทรนด์ตอนนี้คือเหมือนแบบเวลาทาปากเนี่ยขอบปากเราจะไม่แบบชัดแล้วนะคะ เราจะทาให้แบบเบลอๆหน่อยนะคะ ดูเหมือนแบบเป็นแบบสีปากธรรมชาตินะคะ ง่ายๆ ดูแบบเกาหลีเกาหลีนิดนึง ที่รีวิวอยู่เนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าอันนี้ก็คือแบบเป็นแบบคร่าวๆนะคะ ไม่ได้ละเอียดมากนะ จริงๆอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดนุ่นมีเวลาว่างเนี่ยนุ่นว่านุ่นจะทำคลิป แล้วก็จะมีเหมือนแบบว่าข้อสังเกตด้วยนะว่าถ้าเกิดแบบเราจะทาสีลิปสีอะไรรองพื้นสีอะไรเหมาะกับสีผิวโทนไหน หรือว่าเป็นสาวฤดูอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังไงรอติดตามเพิ่มเติมละกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์กันมานะคะ ว่าชอบลิปสีอะไรรองพื้นสีอะไรแล้วแบบมีการแต่งหน้าโทนไหนหรือที่นุ่นทำคลิปอะไรยังไงก็บอกมาได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ